สวัสดีครับพ่อพี่น้องนะครับผมวันนี้นะครับกสิพาพี่น้องมาเบิงควายงามๆราคาดีๆเช่นเคยนะครับผม วันนี้ผมพาพี่น้องมาอยู่ที่บ้านเมืองไผ่นะครับผมตำบลบ้านม่วงอำเภอบ้านดุงนะครับจังหวัดอุดรธานี พาพี่น้องมาอยู่ที่คอกควายของพี่เฟิร์นนะครับมื้อนี้ทางฟาร์มเพิ่นมีควายงามมาเปิดอยู่2คมแม่ลูกนะครับที่ว่าซื้อ2ได้3แล้วก็มีแม่พันธุ์สวยๆนะครับประกันทองแก่ๆนะครับมาเปิดได้มื้อนี้เดี๋ยวสิเข้าไปสอบถามข้อมูลกับพี่เพิ่นนะครับว่าจะเปิดราคาใดนะ นะครับผม สวัสดีครับพี่ครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
พี่เฟิร์นครับเนาะ
จ้ะ
เจอกันเป็นรอบที่2นะครับผมบอกที่ตั้งพี่น้องมาอีกรอบนึงก่อนพี่
ที่ตั้งบ้านเมืองไพร่ค่ะ ตำบลบ้านม่วง อำเภอบ้านดุง จังหวัดอุดรธานีค่ะ
นะครับผมวันนี้มีของงามมาฝาก FC นะครับอยู่4 หาตัวเนาะ
ค่ะ
นะครับผมเอาตัวแรกก่อนเลยนะครับผมเป็น แม่พันธุ์ที่ว่าท้องแก่ๆแล้ว นะครับเพิ่นมีซื้อป่ะครับนี่
แม่ ตัวนี้ชื่อแม่สมปองค่ะ
แม่สมปองเพิ่นเป็นเล่าก่อมั่งไดพี่
จ้ะ เป็นควายเราโบราณค่ะ
สายอีสานเฮาเนาะ
แมนควายอีสาน
ความสูงของเพิ่น
สูง139
139 นะครับผม
แมนค่ะ ท้องแก่
ท้องที่แก่นี่พ่อเลยครับนี่
เป็นพ่อคุ้มฝูงค่ะ
พอคุ้มฝูงสายเลือดดีเนาะ
ค่ะ สายเลือดดีค่ะ
นะครับผมไอ้ท้องที่ไหนครับ
ท้องที่3
ท้องที่3จักเดือนแล้วพี่
จ้ะ ได้10 เดือนละค่ะนมไข่แล้ว
นมไข่ละจิ้มเริ่มบวมละ
นมลงละ แมนจิ้มบวมละ
ใกล้จะคลอดแล้วเนาะ
ใกล้ละค่ะ
เอามาเบิ่งความงามของแม่สมปองกันก้อนเป็นเขาวงสวยเขาวงเดือนนะครับ อุ่มบาทสวยเลย นี่ครับผม อัตลักษณ์ตาแต้มนะครับขวนซองทางนะครับยกข้อขึ้นครับผม อ่องคอ2เซนอกเผาใหญ่แข้งขาดีเล็บดี มุ้ยตำหนิเนาะ
บ่มีค่ะประกันค่ะประกันตำหนิค่ะ
ประกันตำหนิ นะครับเพิ่นก็เป็นควายอ้างไงพร้อมนะครับนี่
แมน
เป็นควายสายอ้างแล้วก็นังหนา
กินเก่ง
นะครับ กินเจ้งขนาดมั้งพี่
กินเก่งค่ะ
เบิ่งเอาเนื้อหนังนี่เต็มเลยนะครับผมจับไปนี่มีแต่เนื้อนะครับนี่บ่มียุบ เล็บดีบางเล็บเป็นก้อน ทอง10 เดือนแล้วนะครับพี่น้องครับ ทองที่3เนาะ
แมนค่ะท้องที่3
เนื้อหนังเต็มเลยนะครับเบื้องหลังเพิ่นก่อน นี่ครับเบื้องด้านข้างครับอ่างเพิ่น อ่างโยนแล้วนมกับไข่แล้วพี่น้องครับนี่ นมไข่เต็มที่แล้วซีเต้าเคยเห็นลูกเพิ่นอยู่เนาะ
เคยเห็นค่ะ
ลูก
ลูกเพิ่นนี่งามค่ะ
ใจลูกมาดีเนาะพี่
แม่น
นะครับผม
แต่เจ้าของเพิ่นบ่แบ่งบ่ให้
ก็คือได้แต่แม่มา
แม่นค่ะ
แต่ว่าก็ให้พี่น้องไปรุ่นเรานะครับนี่ในท้องนี่
แม่นไปรุ่นเอา
นะครับเบิ้งเอานะครับ โครงสร้างของแม่สมปองถือว่าเป็นอีกแม่พันธุ์ตัวหนึ่งที่นะครับโครงสร้างดีเลยนะครับอ่างบางใหญ่ลำตัวเบิ้งเอา หนาชัดเจนนะครับผมว่าจูงย่างให้พี่น้องเบิ้งนะครับผมจูงค่อยเดินให้พี่น้องท่าเดินทางย่างเพิ่น นะครับนี่ควายสายอ่างแม่สมปองสูงที่ 139 ประกันท้องแก่แล้วนะครับผมสิคลอดแล้ว
139 ค่ะ ประกันค่ะ ประกัน
ไม่ต้องประกันครับรุ่นนี้นะครับผมมีแต่สี ทากินน่องนะครับนี่อันนี้สิเปิดราคาเลยผม
แม่น ตัวนี้เปิดไว้ที่ 165,000 ค่ะ
165,000ราคากับพร้อมคลอดนะครับเนาะ
แม่นค่ะ ราคาพร้อมคลอดค่ะ
ต่อรองกันได้คือเก่า
ต่อได้อยู่ค่ะ
นะครับผมบอกเบอร์พี่น้องไว้นะครับ
085-432-0949 ค่ะ
ของพี่เฟิร์นนะครับเปิดแม่พันธุ์ตัวแรกไว้สวยๆเลย
ค่ะ
นะครับได้ไปรุ่นลูกในท้องนะครับผมท้องแก่แล้วถือว่าเป็น นะครับอีกตัวหนึ่งที่นะครับน่าเอาไปพัฒนาสายพันธุ์กัน
แม่นค่ะ
โครงสร้างดีเลยนะครับแม่นี่เพราะว่าอ่างเพิ่นบางใหญ่เนาะ
ตัวนี้เป็นควายอ่างค่ะ
เป็นควายอ่างใหญ่แล้วการใจลูกของเพิ่นเนี่ยเพราะว่าควายอ่างเนี่ยส่วนมากจะใจลูกเก่งนี่แหละ
สุดยอด แม่น
เพราะว่าอ่างเพิ่นใหญ่ควายตัวใหญ่สำใดก็รับได้เนาะ
หน้าก็กว้างพร้อม
กินเก่งอยู่ในปาก
เก่งมาก
อ่ะสวยๆนะครับตัวแรก 165,000เนาะ
ค่ะ
ราคาพร้อมคลอดต่อรองกันได้ นะครับผมเดี๋ยวไปเบิ้งโคมแม่ลูกกันต่อนะครับผม เอาครับผมมาเบิ้งนะครับโคมแม่ลูกกันต่อนะครับผมเป็นลูกตัวเมียเนาะ
แม่นค่ะ
ลูกสาวนะครับผม
ลูกสาว
แม่พันธุ์นี้ไม่ซื้อป่ะครับนี่
แม่นี่บ่
ครับ
แม่นี่บ่ทันได้ตั้งชื่อไหมค่ะ
บ่ได้ตั้งซื้อให้เนาะ
แม่น
นะเพิ่นเป็น เล่าก่อบ้างเลยครับ
เป็นควายลูก ลูกพาไหมค่ะ
คือเพิ่นพามูลามาละ
ลูกจับฟลบัตค่ะ
พาอย่างครับ
ลูกจับค่ะ
พาจับมาแต่ว่าอัตลักษณ์นี่มาไทยละ
แม่น หน้าเขากว้าง แม่นค่ะ
นะครับผมความสูงของเพิ่น
สูง135ค่ะ
135ลูกสาวเนี่ยลูกที่ไหนครับ
ลูกสาวตัวติดมาเป็นลูกเบิ่มพันล้านลูกแรกค่ะ
ลูกเบิ่มพันล้านเป็นลูกแรกแต่ไม่มีใบลูกเบิ่มเนาะ
แม่นลูกตัวแรก บ่ได้ใบค่ะ
บ่มีใบแต่ว่าก็ให้พี่น้องเบิ่งเอา
<laughs> มันเป็นควายเก่าค่ะเป็นควายเก่าขายไปเข้าเจ้า
ก็เลยเอามาคืน
บ้านนี้เจ้าของเลยซื้อขึ้นมาค่ะ
แต่ว่าใบเพิ่นเฮ็ด
ใบบ่ได้มาขึ้นมาจากอันเลย
พอให้เพิ่นไปแล้วใบบ่ได้มาคืน
แม่น
อ่ะก็ว่าเป็นหยังครับในท้องนี่ครับนี่ผสมยัง
ในท้องประกันเลยค่ะ3 เดือนกว่าท้อง
ประกัน
1,500,000 ค่ะ
1,500,000
แม่น
บ่มีใบกัน
บ่มีใบบ่ได้ใบมาเลย
แต่ว่าเขาเป็นคนผสมบอกเลยนะครับ
อัน บ่ได้เป็นคนผสมแต่ว่าซื้อต่อจากน้องอีกคนนึงเพิ่นกับประกันมาเลยค่ะ
อ๋อแต่ตอนมาอยู่กับเขาตอนแรกคือมีใบมาอยู่
เพิ่น แม่นเพิ่นเป็นคนผสมกับมือเลย
ครับบัดนี้พอเขาเปลี่ยนมือแล้วใบหาย
<laughs> บ่ได้เลยค่ะ
เอาก็บ่เป็นหยังนะครับผมก็ค่อยให้พี่น้องมาเบิ่งกันเอาเดี๋ยวค่อยจะไล่ลูกมาเบิ่งการจะลูกกัน
แม่น กับบัตรมีผู้มัก
เท่ากับว่าครบนี่ซื้อ 2ได้3นะครับเนาะ
แม่นค่ะประกันท้องค่ะ
นะครับผม ประกันทองให้พร้อม
จ้ะ
เอามาเบิ่งหน้าตาของแม่พันธุ์ตัวนี้ก่อนสูง135นะครับนี่เบิ่งวงเขากระดานเขาใหญ่อัตลักษณ์มาไทยแล้วนะครับผมมีตาแต้มแล้วอายุข้อขึ้นครับผม เนี่ยอ่องข้อมีแหละเพิ่นเป็น สายพามานะครับแข้งขาดีเล็บดีไม่ตัวนี้ยัง
แม่นค่ะ
ลูกสาวจักเดือนครับเนี่ย
ลูกสาว6 เดือนกว่าค่ะ
6 เดือนในท้อง
ในท้อง3 เดือน
3 เดือน นะครับผมได้เป็นรุ่นลูกของล้าน500,000เนาะในท้อง
แม่น ท้อง1,500,000 100%
นี่ครับนมซีเต้า สวยๆนะครับอ้างออกแล้วนะครับนี่ยังขาดน้ำเลี้ยงนิดนึง
ขาดน้ำเลี้ยงควายขาดน้ำเลี้ยง
ไปเติมน้ำเลี้ยงเอานะครับอาจจะพัฒนากันได้นะครับเพราะว่าโครงสร้างมาดีอยู่ นะครับผมเบิ้งอกเผาคนใหญ่เลย คันได้เลี้ยงกันดีก็พัฒนาได้เนาะ
แต่เรื่องกินนี่บ่ต้องห่วงเป็นตะลิโตนพร้อมยามกินนะเพราะว่าควายขาดน้ำเลี้ยงค่ะ
กินเจ๊งขนาด หัวกะโหลกนี่ใหญ่เนาะ
แม่นค่ะเป็น
กะโหลกใหญ่ดีเขาสวย
หน้าเปิด หน้าเขาเปิดกว้าง
หน้าเขาเปิด เอาเดี๋ยวไปไล่ลูกมาครับวันนี้ไปเบิ่งการใจลูกกันลูกสาว เบิ่มเนาะ
แม่นค่ะ
แต่ว่าบ่มีใบ
บ่ได้ใบขึ้นมา
บ่ได้ใบคืนมาเนี่ยครับผมก็ถือว่าใจลูกมาดีอยู่นะครับนี่ลูกสาวแข้งขาดีอัตลักษณ์มาไทยแล้ว นะครับไปเติมน้ำเลี้ยงกันกับสิพัฒนากันได้เบิ่งเอาเนี่ยอ้างไงเลย ตัวนี้เนาะเนาะ
แม่นค่ะตัวนั้นล่ะ
นี่ครับลูกสาวลูกแรกของเพิ่นนะครับหัวโหนกดี นะครับผม แม่พันธุ์นะครับสูง135ลูกสาวไว้6 เดือนประกันท้องไว้3 เดือนกว่าเนาะ
แม่นค่ะ
ซื้อ2ได้3 คมนี่สิเปิดราคาได้พี่
ซื้อ 2ได้ 3เลย เปิดไว้ที่ 110,000 บาทค่ะ
110,000ราคานี่ซื้อ2ได้3ต่อรองกันได้ที่เก่า นะครับผมผู้ใดที่ว่าอยากได้ไปพัฒนาสายพันธุ์กันนะครับว่าจะเป็นลูกสาวแล้วก็ในท้องนะครับผมไปรุ่นลูกในท้องที่2นะครับ
สำหรับ แม่นค่ะ
สวยๆนะครับคมนี่ผู้ใดที่ว่าอยากได้ก็โทรมาต่อรองพูดคุยกัน110,000เนาะ
110,000ค่ะ
110,000ต่อรองราคากันได้
ค่ะ
เดี๋ยวไปเบิ้งโคมสุดท้ายกันนะครับผมเอาครับผมมาเบิ้งนะครับโคมสุดท้ายกันนะครับผมเป็นโคมแม่ลูก นะครับที่ว่าซื้อ2ได้3เพื่อกันเนาะ
ค่ะแม่นค่ะ
ประกันท้อง
ประกันจ้ะ
ลูกตัวเมียเนาะ
ลูกตัวเมียลูกหยกมงคลค่ะ
ลูกสาวหยกมงคลแม่พันธุ์นี่ไม่ซื้อป่ะครับนี่
ชื่อน้องดาวใจค่ะแม่ดาวใจ
แม่ดาวใจนะครับผมเพิ่นเป็นเล่าก่อบ้างไหนผม
จ้ะ เป็นควายอุทัยค่ะ
ควายอู่ไทย นะครับลูกสาวหยกมงคลนี่ลูกที่
ลูกแรกค่ะ
ลูกแรกเลยนะครับจักเดือนแล้วครับ
ได้8 เดือนนี่แหละค่ะ
8 เดือนในท้อง
ในท้อง3 เดือนกว่าค่ะ
3 เดือนกว้างพ่อเลยครับผม
เป็นพ่อคุ้มฝูงเป็นสายเพชรอุดรไหมคะ
เป็นพ่อคมฝูงสายเลือดเพชรดอนเนาะ
แม่น
แม่ดาวใจนี่สูงที่
138
138นะครับลูกสาวหยกมงคลนี่มีใบเนาะ
แม่นค่ะมีใบ
ลูกสาวหยกมงคล
หลอดครบ
ใบหลอดครบ นะครับสำหรับลูกสาวหยกมงคลตัวนี้นะครับหลอดสีนะครับผมเบิ้งม่วง นะครับลูกสาวหยกมงคลพ่อพันธุ์แกนแชมป์ นะครับผมเดี๋ยวค่อยจะให้เบิ้งลูกกันมาเบิ้งแม่นก่อน แม่ดาวใจสูงที่ 138นะครับผมในท้องก็คือจักเดือนแล้วครับ
38 3 เดือนกว่าค่ะ
3 เดือนกว่าตรวจท้องร้อย
ตรวจท้องประกันค่ะ
ประกันเรียบร้อยนะครับผมแข้งขาดีมืดเป็นเองเนาะ
บ่มีค่ะ
ลำตัวยาวขวัญดีนะครับผมหลังในท้ายยังยกอยู่ครับนี่ก็จะสูงขึ้นไปอีก นะครับผมพอคลอดลูก2ลูก3ไปเพิ่นน่าจะสูงขึ้นอีกเนาะพี่เนาะ
แม่นค่ะ
หาง นี่ครับเบิ้งกกหางพุ่มหาง ลูกนี่ห่างนมไหมครับนี่
ลูกยังกินนมอยู่เด้อค่ะ
ยังกินนมอยู่
แต่ว่าก็กินห่างๆอะค่ะ
ห่างแล้วเนาะเขาเปิดสวย
แม่น
นะครับผม มาเบิ้งขวัญฝั่งนี้ นะครับเบิ้งเล็บเบิ้งหยังกันนะครับขวัญเกี่ยวงามทั้งสองข้าง นะครับหามเงินหาบทองมี เดี๋ยวมาเบิ้งลูกสาวหยกมงคลการใจลูกกัน นะครับไว้8 เดือน นะครับอัตลักษณ์ชัดเจนนะครับนี่หน้าสวยเลย หัวโหนกดีแข้งขาดีเบิ้งท่ายืนท่ายางเพิ่น เล็บจิกขนาดครับนี่ ขวัญดี นะครับขวัญหาบเงินหาบทองมีครบ ลำตัวยาวนะครับผมเบิ้งเอานะครับนี่คนหางไง นะครับผมแข้งขาดีเลยนะครับโครงสร้างดีนะครับสาวสวยตัวนี้
เบิ่งโครงสร้างสิไปก็แม่หลายอยู่เนาะ
น่าจะเกินแม่แน่นอนเนาะพี่เนาะ
ค่ะแม่นค่ะ
เพราะว่าเบิ้งโครงสร้างน้อยๆแล้ว นะครับผมคมไม่ลูกคมนี่นะครับผมแม่ดาวใจสูงที่138ลูกสาวหยกมงคลไว้8 เดือนแล้วก็ประกันท้อง
ค่ะ
ไว้3 เดือน
แม่น
ซื้อ2ได้3
ซื้อ2ได้3
คมนี่สิเปิดราคาเลยพี่
เปิดไว้ที่ 155,000 ค่ะ
155,000
ค่ะ
ต่อในคือเก่า
ต่อได้จ้ะ
บอกเบอร์พี่น้องอีกรอบนึงพี่
085-432-0949 ค่ะ
ของพี่เฟิร์นเนาะ
ค่ะ
นะผมอยู่อำเภอบ้านดุง อยู่บ่ไกลจากวัดคำชะโนดนะครับผม มาเส้นทางมาง่าย นะครับเขามาเบิ่งตัวจริงกันได้มันนี่เปิดอยู่5 ตัวเนาะ
แม่นค่ะ
เป็นโคมแม่ลูก2โคมแล้วก็แม่พันธุ์พร้อมคลอดแล้ว
ค่ะ แม่น
นะครับเบิ่งลูกสาวหยกมงคลนะครับทายินเพิ่นเดี๋ยวพาเบิ่งไกลๆจุงพี่ได้เพจุงเขามาหาหมูเลยนี่ครับเบิ่ง นะครับยืนเด่นครับยืนเด่น ขาเดินถ้ายืนเพิ่นนะครับเบิ่งแข้งขาเพิ่น เอาสวยๆนะครับโคมเนี่ยแม่ลูกโคมนี่ซื้อ2ได้3 155,000เนาะ
แม่นค่ะ
มื่อนี้ก็เปิดกันนะครับว่าจะเป็น แม่ พันธุ์นะครับสูง139ทองไอ้แก่ นะครับผม165,000แล้วก็โคมแม่ลูก โคมนี่เนาะ
แม่นค่ะ
110,000
110,000
นะครับแล้วก็ แม่ลูกเรียกว่าลูกสาวยกมงคลสวยหัน 155,000
จ้ะ 155,000
ตอนทุกตัว
ต่อได้
ตอนทุกตัวอันนี้ยังหลังหันยังบอว่าเทีย
<laughs>
พี่น้องก็มาจีบเอาอยู่
แม่น
แต่ว่ากับพ่อได้ว่าเนาะ
แต่ว่ามันขายยากจังซี่นะคะ <laughs> ก็เลยแบบอยากเก็บไว้ก่อน
ขันเขา อยากเก็บไว้ก่อนแต่ว่าขันมาคุยกันจีบเอาเรื่อยก็ได้ราคากันมาเนี่ย
แม่นก็อาจจะได้อยู่ดอก
เอามาคุยกันเอานะครับมักตัวใดก็โทรมาต่อรองพูดคุยกันนะครับติดต่อพี่เฟิร์นโดยตรงเลย นะผมสำหรับคลิปนี้ขอบคุณหลายนะที่ติดตามรับชมกัน นะผมขันมีความงามราคาดีกสิพาพี่น้องมาเบิ้งมารับชมกันเคยนะผมอย่าลืมนะครับกดติดตามอะไรกดแชร์เป็นกำลังใจให้ช่องณัชชาพาเที่ยวไว้นะครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ